สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันอะไรวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะ นะคะ พี่น้องคะเป็นยังไงบ้างคะนะคะคำว่าเป็นยังไงบ้างนั้นก็คือหมายความว่านะคะ มันจะเริ่มเดือนมาอีกแล้วนี่สิ้นเดือนเนี่ยนะคะอย่าให้เหมือนสิ้นใจนะคะป้าหมอเขาเวียนหัวอยู่เหมือนกันนะคะเวียนหัวนี่ไม่ใช่อะไรหรอกไข้ก็ไข้นะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะสิ้นเดือนเนี่ยเร็วๆนะแล้วก็จะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะพี่น้องก็อย่าจิตตกนะคะบริหารจัดการไปแก้ปัญหาไปทีละวันทีละเปราะทีละเรื่องนะคะพี่น้องนะเครียดมากเนี่ยก็จะไม่สบายเอานะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันและก่อนหน้านี้ป้าหมอก็ได้ลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้แล้วนะแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องก็ไปรับฟังรับชมนะคะพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนะฝากดูกันหน่อยนะคะเดี๋ยวลงไปแล้วไม่มีคนดูนี่นะคะประเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็อาจจะนะคะอาจจะหยุด <laughs> นะคะดูกันหน่อยดูกันหน่อยนะคะพี่น้องจ๋านะช่วยกันเนาะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็นะคะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ดูดวงโชคลาภนะดูซะยังทันนะคะพี่น้องคะทัก ID ไลน์มานะคะเที่ยวนี้ป้าหมอก็จะแถมสูตรนะคะไม่ได้แถมสูตรหรอกนะคะ ก็คือตัวเลขนะคาดว่าจะมานะที่ป้าหมอคำนวณขึ้นมาให้ด้วยนะคะยังไงแล้วทัก ID ไลน์เลยนะคะพี่น้องคะดูเรื่องเดียวคือการเงินโชคลาภประจำงวดที่1สิงหาคมนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันในวันพรุ่งนี้นะคะมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างเป็นพิเศษมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นโอ้ยยังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนะคะเนื่องจากว่า เป็นวันสิ้นเดือนที่จะต้องเคลียร์งานนะคะเคลียร์ในเรื่องของกิจการอะไรต่างๆนี่นะคะยังไงแล้วถึงแม้ว่าจะเหนื่อยก็เอาไหวเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ นะใครที่ยังค้าขายนะคะเปิดกิจการอยู่ก็มีออเดอร์รัวๆค่ะเจอคู่แท้โทษนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะมีข่าวดีได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ว้ายนะคะสิ้นเดือนนี้ก็อาจจะไม่ช็อตละเนื่องจากว่ามี8เหรียญเห็นไหมคะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วล่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีเงินเข้านะพี่น้องค่ะนะเยี่ยมมากเลยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์สิ้นเดือนนี้นะคะไม่ช็อตเงินแน่ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10นะคะแล้วก็28 1028ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันจันทร์นะคะรอข่าวเหมือนกันนะคะรอโอกาสรอข่าวดีรอนะคะถ้าขึ้น9ถ้วยนั้นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะรอโอกาสนะคะรอคำตอบบางอย่างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะขึ้นไพ่จักรพรรดินะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นไพ่ The Emperor ก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์เข้าข้างอยู่นะคะมาเราไม่โดดเดี่ยวนะคะพี่น้องคะอย่าคิดถึงความหลังคิดย้อนหลังมันไม่สวยแน่ว่างั้นมันไม่ดีนะคะพี่น้องนะคิดล่วงหน้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีแปลนเดินทางนะในสิ้นเดือนนี้แล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะหรือ นะคะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะยึดปัจจุบันเป็นหลักกันนะคะพี่น้องนะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ป้าหมอคิดว่าไม่ตายแน่นะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเขานะคะถ้าเรายังอยู่เราก็มีกำลังมีลมหายใจยังสบายดีเราก็มีโอกาสที่จะใช้หนี้ก็ได้แน่อย่าไปกังวลให้มันมากนักนะคะพี่น้องนะ ไม่มีใครนะคะตายด้วยการเป็นหนี้นะคะพี่น้องขานะฟังไม่ดีนะอันนี้ป้าหมอพูดป้าหมอเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะต้องมุ่งมั่นตั้งใจว่าเราจะต้องมีพลังและเราต้องผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปให้ได้และเราไม่โดดเดี่ยวเรามีคนข้างๆยังคอยที่จะช่วยเหลือเราอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์ว่าอย่างนั้นกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9 4แล้วก็58 9458ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนอ้าวนะคะสิ้นเดือน เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องคะได้อะไรแบบเบิ้ลๆนี่เยี่ยมได้เงินนะคะเล็งเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้านะคะนี่เป็นก้อนนะคะมีเงินก้อนโตมองวิธีการหาเงินก็หาได้เลยโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่นะคะแต่งงาน ว่างั้นเข้าเรือนหอว้าวนะพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีอยู่เยี่ยมมากนะไพ่ชุดนี้ของพี่น้องวันอังคารน่าจะไปอยู่ในวันที่1นะ <laughs> เงินมาเต็มเลยนะแบบนี้นะคะโอ้ยเงิน double double นะยกตัวอย่างไพ่แบบนี้หนึ่งถูกรางวัลใหญ่นะถูกเลขท้าย3ตัวเลขหน้าเลขหลังเลขล่างเลขบนโอ้ยนะจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องค่ะพี่น้องวันอังคารนะเราจะย้ายไปอยู่ในวันที่1สิงหาก็จะดีใช่ไหมคะพี่น้องจ๋านะ แต่ว่า ถ้าบอกไปเนี่ยนะพี่น้องวันอังคารนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ดวงเปิดสุดแหละนะคะเพราะฉะนั้นเอาไว้อยู่นะคะพี่น้องจ๋านะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราหรือเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 7 4 1 9 2 7 4 1 9ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันพุธกลางวันนะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาโดนสะสางโดนจัดการชนะแก้ไขได้ทุกเรื่องนะคะเป็นห่วงบุตรบริวารคนรักคนในครอบครัวไม่เป็นไรค่ะดีเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้านะคะเข้ามาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนแต่คิดจะหุ้นส่วนกับใครก็ระมัดระวังด้วยระวังสุขภาพเป็นพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวัน ระวังสุขภาพเป็นพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสุขภาพนะความดันไขมันนะคะพี่น้องจ๋าระวังนะมีบริวารแทงข้างหลังเราอยู่จึ๊บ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 อันนี้ช่างมันเถอะค่ะนะคะให้เรารู้ทันเท่านั้นพอ เอาละส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรโทษนะคะ เลขนำโชคนะคะมาจากไหนมาจากบุตรบริวารของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข16แล้วก็53 1653ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนสามเหรียญเงินเข้าเงินมาไม่ใช่เงินเดือนเจรจาเป็นเงินเป็นทองการเงินดีขึ้นมีโชคมีลาภเข้ามา เจรจาเป็นเงินเป็นทองเดินทางได้เงินได้มีเม็ดเงินรออยู่เงินมารัวๆนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะรวยแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเริ่มเดือนใหม่รวยแล้วดวงเปิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเรื่องบริวารดีเยี่ยมโชคลาภมีนะคะพี่น้องขามีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ด้วยเปิดโปรเจกต์งานใหม่ด้วยเริ่มกิจการใหม่ได้ด้วย เยี่ยมแล้วก็เยี่ยมจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะหรือเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข34แล้วก็35 34 35ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนอ้าวอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะเที่ยวนี้อารมณ์เป็นเด็กๆเลยนะคะ นั่นพูดถึงว่าอารมณ์นะคะโอ๊ยสบายๆนี่ว่างั้นนะแล้วก็ขึ้น The Star ก็ไม่ได้แย่เนาะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จมาละทีละเรื่องทีละเรื่องมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยในตำแหน่งงานแล้วเป็นไปในทางที่ดีโชคดีในเรื่องของความรักนะคะพี่น้องค่ะอาจจะเกิดรักหวนก็ได้นะคะอาจจะเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะพี่น้องคะรักเด็กก็ได้ว่างั้นนะดีๆค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1746 1746ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์นั้นขึ้นชัด ตริกนะคะพี่น้องวันศุกร์พยายามปรับในสิ้นเดือนนี้ให้เป็นสมถะสมดุลรายรับรายจ่ายนะคะและทุกอย่างค่อยๆประคับประคองประหยัดอดออมโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักนะคะพี่น้องค่ะถือว่าไพ่ออกมาดีเหมือนกันเนาะพี่น้องวันศุกร์รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะนี่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการค่ะและทุกอย่างนะคะลงตัวนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์เข้าข้างนะคะเป็นสมถะสมดุลได้แล้วนะคะพี่น้องขาเนาะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14นะคะแล้วก็69 1469ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์เงินมาค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเงินมาค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรไว้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วค่ะนะคะพี่น้องจ๋าหน้าการเงินเยี่ยมนะมีโปรเจกต์ในหัวเนาะเดือนใหม่ก็ลงมือทำนะให้ทำทีละเรื่องกับพี่น้องวันเสาร์ขานะแล้วก็บอกว่าอาจจะเดินทางนะพักผ่อนเนาะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะเดินทางไปทำบุญก็ได้นะคะพี่น้องขาถือว่าเยี่ยมเนาะลางสังหรณ์แม่นๆทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยและรวยเวอร์ยังไงไม่รู้นะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเยี่ยมเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1702 1702ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมอไวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ